นายพลโซเลมานีวัย 62 ปีถูกสหรัฐลอบสังหารด้วยการใช้โดรนโจมตีฐานที่มั่นในกรุงแบกแดดของอิรักเมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2020 นะครับ สถานการณ์ความขัดแย้งในภูมิภาคมันยิ่งร้อนระอุมากขึ้น หลังจากอิบราฮิม ราอิซีประธานาธิบดีอิหร่านชี้นิ้วไปที่สหรัฐและอิสราเอล
و به رژیم صهیونیستی هشدار می‌دم تردید نکنید در این جنایت و جنایت هایی که مرتکب شدید هزینه‌ای خواهید داد که سخت پشیمان کننده خواهد بود.
ส่วนอายาตอลลาอาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดอิหร่านบอกว่าพร้อมจะลงมือแก้แค้นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดนองเลือดในครั้งนี้ ในอดีตอิหร่านเคยกล่าวโทษอิสราเอลนะครับว่าโจมตีบุคคลหรือสถานที่ภายในประเทศหลายต่อหลายครั้งแต่อิสราเอลไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว